วันนี้จะเริ่มต้นด้วยบทความสั้นๆจากท่านทูตสุรพงษ์ชัยนาม ท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกด้วยนะครับ เขียนบทความสั้นๆให้แก่แนวหน้า และชวนให้เราคิดว่าบ้านเมืองของเราเป็นอย่างนี้จริงๆหรือไม่ และถ้ามันจริงประชาชนอย่างพวกเราควรจะทำอย่างไรนะครับ บทความของท่านทูตสุรพงษ์ชัยนาม ชื่อว่านักการเมืองใช้ประชาชนเป็นเครื่องประดับประชาธิปไตยจอมปลอม เนื้อความท่านบอกว่ายอมรับกันหรือยังว่าเป็นทั้งข้อเท็จจริงและความจริงที่ว่าประเทศชาติและประชาธิปไตยสามารถถูกทำร้ายและทำลายได้ ไม่ใช่เฉพาะด้วยการรัฐประหารของฝ่ายทหาร ตามวาทกรรมของนักการเมืองเท่านั้น แต่สามารถถูกทำร้ายและทำลายจากพวกที่มาจากการเลือกตั้งได้เช่นเดียวกัน ท่านทูตสุรพงษ์ชัยนามบอกว่าการคอร์รัปชันโกงกินทุกอย่าง การทำร้ายและทำลายระบบการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจ ในระบบประชาธิปไตยที่เป็นทั้งข้อเท็จจริงและความจริงทั้งในด้านรูปแบบและเนื้อหา การที่ผู้ที่มาจากการเลือกตั้งได้พิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งที่สุดเสมอมาว่าประชาธิปไตยสามารถถูกทำร้ายและทำลายทั้งจากฝ่ายรัฐประหารและฝ่ายนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่จากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้น การเลือกตั้งที่สกปรกโสโครกที่ละเมิดกฎหมายเลือกตั้งตลอดจนการที่บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างฉกฉวยโอกาสแสวงหาการคอร์รัปชัน ละเมิดกฎหมายทำร้ายและทำลายหลักนิติธรรม ตลอดจนการที่บรรดานักการเมืองและพรรคการเมืองทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาต่างให้การสนับสนุนการปฏิรูปการศึกษาของประชาชนชาวไทยแค่เพียงลมปากเท่านั้นหาได้มีผลในทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมไม่ การที่ทั้งรัฐบาลและพรรคการเมืองตลอดจนบรรดานักการเมืองที่อ้างตนเองเป็นประชาธิปไตยต่างก็ให้การสนับสนุนการปฏิรูปการศึกษาของประชาชนชาวไทยเพียงแค่ลมปากนั่นก็เท่ากับว่ารัฐบาลและบรรดาพรรคการเมืองและนักการเมืองทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาต่างใช้ประชาชนคนไทยเป็นเพียงเครื่องประดับการเมืองในระบบประชาธิปไตยและเป็นเพียงเครื่องมือสนับสนุนปกป้องคุ้มครองพรรคการเมืองและนักการเมืองที่ฉ้อฉลคดโกงและทำร้ายทำลายประชาธิปไตยให้รอดพ้นจากการถูกรัฐประหาร บทความสั้นๆของท่านทูตสุรพงษ์ชัยนามควรจุดประกายความคิดให้แก่พวกเราว่า หลายสิบปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับนักการเมืองพยายามเอาเสื้อสีต่างๆมาคลุมตัวพวกเรา ให้เราเป็นสีนั้นสีนี้แล้วรับใช้พวกมัน หน้าที่ของประชาชนที่แท้จริงคือการปกป้องบ้านเมือง ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย่านี่แหละคือหน้าที่ที่แท้จริงของพวกเรา แต่นักการเมืองพยายามแทรกตัวเข้ามาและทำตัวเป็นพวกเดียวกันกับประชาชนโดยแบ่งประชาชนเป็นเฉดสีต่างๆ พอเป็นเฉดสีต่างๆเกิดความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน พอเป็นพวกเดียวกันทำอะไรก็ไม่ผิด วันนี้เราได้ยินคนเสื้อแดงพูดหรือยังว่าอุ๊งอิ๊งผิด ทักษิณผิดภูมิธรรมผิด ผิดต่อประเทศชาติ ผิดต่อหลักการบริหารบ้านเมือง ผิดต่อหลักประชาธิปไตยและคนเหล่านี้ไม่เคยเอาประชาชนประเทศชาติมาก่อน ภูมิธรรมนั้นรับใช้ตระกูลชินวัตรอย่างชัดเจนที่สุดจนกระทั่งขณะนี้ ภูมิธรรมทำได้แม้กระทั่งทูลเกล้าให้ยุบสภาทั้งทั้งที่เลขากฤษฎีกาก็บอกชัดเจนว่าเป็นนายกรักษาการทูลเกล้าไม่ได้ นี่คือความกำแหง นี่คือความลำพองนี่คือการลุแก่อำนาจ ไม่ยำเกรงแม้แต่กระทั่งคำว่ามิบังควร วัตถุประสงค์ของภูมิธรรมคืออะไรคือการดึงเอาสถาบันลงมาให้อยู่ในความขัดแย้งทางการเมืองความขัดแย้งทางการเมืองที่ตระกูลชินวัตรก่อขึ้นในแผ่นดินนี้ และภูมิธรรมซึ่งสวามิภักดิ์และจงรักภักดีต่อตระกูลชินวัตรอย่างเหลือเกินเลือกที่จะโยนความขัดแย้งขึ้นไปไว้ในพระหัตถ์ ด้วยการทูลเกล้า ขอให้ยุบสภา วันนี้เราทุกคนต้องถามใจมันแล้ว ว่าใจของมึงเป็นยังไงกันภูมิธรรม บนแผ่นดินที่พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวงและอยู่เหนือการเมือง ทำอย่างนี้ได้ยังไง จิตเจตนาที่แท้จริงคืออะไรต้องการอะไร นี่คือนักการเมืองที่ฉกฉวยเอาเปรียบและสามารถทำลายทุกองคาพยพในบ้านเมืองของเราได้ รอบหน้าเลือกกันอีกนะ เลือกกันอีกนะ เลือกให้มันมาทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ในเวลาที่ท่านน้ำท่วมมันไม่ดูดำดูดีในเวลาที่มันก่อสงครามขึ้นชายแดนมันไม่เคยไปดูท่านตายกี่ศพไม่ว่าเด็กผู้หญิงคนแก่ช้างม้าวัวควายบ้านเรือนโรงพยาบาลพังพินาศชิบหายคนเหล่านี้ไม่เคยแสดงอาการทุกข์ร้อนไม่เคยร่วมในความทุกข์กับท่าน ปกป้องแต่ทักษิณไม่ให้ติดคุกปกป้องแต่อุ๊งอิ๊งที่โง่ดักดานไม่สามารถทำงานได้วันๆต้องนั่งอุ้มใส่เอวหลบนักข่าวไปตรงนั้นตรงนี้วันๆต้องนั่งลุ้นว่าอีนี่จะพูดอะไรโง่ๆออกมาแล้วต้องคอยตามเช็ดตามล้างตามแก้วันๆเดินเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นางอุ๊งอิ๊งแค่นั้นประชาชนทุกข์ยากอย่างไรราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำอย่างไรชายแดนเดือดร้อนอย่างไรไม่เคยดูดำดูดีไม่เคยขมีขมันไม่เคยกระตือรือร้นถ้ามันขยันดูแลประชาชนได้เท่ากับที่ดูแลอุ๊งอิ๊งและดูแลทักษิณนะบ้านเมืองไม่ลำบากอย่างนี้หรอกแต่มันไม่มีสำนึกไง และเมื่อถึงที่สุดถึงทางตันของมันมันยังกล้าหาญหักในสิ่งที่เลขากฤษฎีกาบอกทำไม่ได้ด้วยการทำ ด้วยการทูลเกล้าขึ้นไปจะยุบสภานี่คือความกำแหงขั้นสูงสุดที่ต้องกาหัวมันทิ้งได้แล้ว และถ้าประชาชนคนไทยยังไม่ลุกขึ้นมาเข้มแข็งปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องหลักการที่ถูกต้องเป็นเบี้ยล่างทางการเมืองของนักการเมืองเวลาที่มันเอาเงินไปซื้อเสียงก็ขายให้มันเวลามันเกณฑ์มาปกป้องตัวมันก็มา อย่าหวังว่าบ้านเมืองจะดีกว่านี้อย่าหวังว่าชีวิตของพวกคุณจะดีกว่านี้นี่คือสิ่งที่เราต้องสำนึกสำเนียกไว้ว่าประชาชนเป็นแค่สัตว์เลี้ยงของนักการเมืองจำพวกนี้เท่านั้นเวลาที่มันต้องการให้ไปขู่คำรามใส่ใครมันก็จะเกณฑ์พวกท่านไปในเวลาที่พวกมันทำผิดมันก็จะหลอกพวกท่านว่ามันไม่ผิดมันเห็นพวกท่านเป็นวัวเป็นควายไม่มีสติปัญญาดูถูก นี่คือสิ่งที่มันปฏิบัติกับพวกท่านมาเป็นสิบปียี่สิบปีวันนี้ถ้ายังใส่เสื้อแดงกันอยู่ตามสบาย ประเทศชาติดีขึ้นตอนไหนตั้งแต่ท่านสวมเสื้อแดงกันมา วันนี้มันถึงจุดล่มสลายแล้วสำหรับตระกูลชินวัตรที่เห็นแก่ตัวมาไม่รู้กี่นายกกี่ชั่วรุ่น ถ้าประชาชนยังไม่เติบโตไม่เข้มแข็งไม่เอาประเทศคืนมาและยังเป็นขี้ข้าของมันอยู่ อย่าหวังว่าบ้านเมืองจะดีขึ้นอย่าหวังว่าบ้านเมืองจะสงบสุขอย่าหวังว่าพวกมันจะวกกลับมาทำเพื่อพวกคุณ เวลาสิบปียี่สิบปีพิสูจน์ใจดำๆอำมหิตของคนพวกนี้ชัดเจนหมดแล้วถ้าใครยังไม่ชัดเจนก็ถือว่า หนักแผ่นดิน ไม่ได้ช่วยให้แผ่นดินดีขึ้นเลย